ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดปีมะเมีย ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้กระเตื้องดีขึ้น ปัญหาอุปสรรคและความกดดันต่างๆที่สะสมมาจากเดือนที่แล้ว จะได้รับการแก้ไขจนค่อยๆคลี่คลายไป ทุกสิ่งเริ่มดำเนินไปด้วยความราบรื่น และหากท่านสามารถจุดประกายความคิดใหม่ๆในการปรับปรุงพัฒนา เพื่อสร้างสรรค์ผลงานออกมา ก็จะทำให้ธุรกิจการงานของท่านมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงได้ ดวงด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้กระแสการเงินไหลเวียนคล่องตัวดี จะมีโอกาสได้ลาภทั้งทางตรงและลาภลอย แต่ต้องระวังจงอย่าโลภมากนัก เพราะจะทำให้สิ่งที่ควรได้กลับกลายเป็นไม่ได้ จึงต้องรู้จักความพอเหมาะพอควรในการเก็บเกี่ยวตักตวงผลประโยชน์ สิ่งที่ต้องระวังคือ การคบหาสมาคมกับผู้อื่น ไม่ควรหลงเชื่อใจใครง่ายๆ กับข้อเสนอที่เย้ายวน ควรไตร่ตรองให้ดีอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ มิฉะนั้นท่านอาจถูกหลอกให้เสียทรัพย์ได้ ดวงด้านการงาน ช่วงนี้ นอกจากจะต้องทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ เพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่างๆแล้ว ท่านควรจะเข้ากลุ่ม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น มุมมองวิสัยทัศน์กับเพื่อนๆ หรือบุคคลที่มีทัศนคติ และนิสัยใจคอไปในแนวทางเดียวกัน เพราะเขาเหล่านั้นอาจจะสามารถช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาที่มีประโยชน์ในด้านการงานกับท่านได้ ดังนั้นจึงควรตระหนักไว้ในใจเสมอว่า มิตรที่ดีเปรียบได้กับเรือที่ดี สามารถนำพาเราไปสู่จุดหมายได้ ดังนั้นต้องหมั่นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ ดวงด้านความรัก ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ ดึงดูดใจเพศตรงข้าม จึงมีคนมาติดพันหลงไหล ดังนั้นต้องระวัง อย่าเจ้าชู้มีรักฟุ่มเฟือยนัก เพราะจะสร้างปัญหาวุ่นวายให้กับชีวิตและความเป็นอยู่ของท่าน ฉะนั้นจงอย่าจับปลาหลายมือ เพราะอาจจะทำให้เดือดร้อนได้ ในเรื่องของดวงด้านสุขภาพ เดือนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน แต่ให้ระวังเคราะห์ภัย อุบัติเหตุจากการเดินทางสัญจร ดังนั้นการขึ้นรถโดยสารสาธารณะ หรือขับขี่รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ การข้ามถนนหนทาง ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย และมีสติให้มาก ก็ได้รับทราบดวงด้านการเงิน การงานความรักสุขภาพของท่านกันไปแล้ว ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญทำทาน ปล่อยนก ปล่อยปลา มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สรรพชีวิตผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้บุญกุศล เพื่อมาเสริมบุญบารมีให้กับตัวท่านเองและครอบครัว ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ราบรื่นและมีโชคลาภ เพราะผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ ขอบคุณที่รับชม ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดใน 12 ปีนักษัตริย์ ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ 888